ไล่แล้วแม่ ไล่แล้วแม่ ไล่แล้ว <laughs> พี่มาร์คไม่หยุดเลยน้องโอม อ้าย <laughs> รอพี่พากินแป๊บ
รอพี่มาร์คอยู่
รอมาร์กอยู่คนเดียวเลยจ้า
พี่มาร์คเมาเสร็จหรือยัง
เออมันมีคนติดต่อนะ
สวัสดีครับ อะไรไปเพื่อนหลอกไปเป็น ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Roommate Chaos ครับหอในหัวใจวุ่นวาย ผมรับบทพันเผ่าครับเป็น คนดูแลหอในครับ
ผมรับบทเป็นเชียร์ครับเป็น roommate ของพี่ข่าวครับ
รับบทเป็นมณฑลครับ roommate ของ คนนี้ครับ รับบทเป็นโซครับ roommate คนนี้เหมือนกันครับ ครับผมรับบทเป็นวาจาครับ roommate ผมรับบทเป็น roommate เขาครับ
เป็นสามห้อง ครับ ใช่ครับ ไม่มีมากกว่านั้นแต่ว่าโอ้โหสามห้องเอากำไรจากไหนอ่ะก็มีหลาย ๆ ห้องครับแต่ว่าเรื่องมันจะถูกเล่าจากสามห้องนี้เป็นหลัก ครับผม เป็นผู้ดูแลคุมกฎทุกอย่างให้แบบว่าอยู่ในระเบียบวินัยใครมีปัญหาอะไรก็ต้องคอยดูแล
พี่วาพี่ใหญ่ด้วยนะ
ไปประมาณนั้นดุนะ
พี่วา
สุดๆดุหมด
ดูหมดเลยโดนทุกคน
เลย
ไม่มียกเว้นเลย
นะครับผม แล้วความที่เราอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอยากใช้ชีวิตมหาลัยเต็มที่ก็เลยจะซนจะ
ดื้อ
เกเรนิดนึง
ครับ
เหนื่อยมากเลย
อาจจะโดนดุเยอะสุดเราก็อยู่ห้องเดียวกันด้วยก็เลยต้องโดนคุมกำเนิดแล้วกันผมใช้คำนี้ครับ
อันนั้นก็จะหมดอันนี้ก็จะหมด
ใช่ก่อน ครับผม
ฝั่งนู้นเลทอีก
ไม่เลยครับเป็น romantic comedy ครับอาจจะมีดราม่านิดนึงก็นิดๆหน่อยแต่สุดท้ายเรื่องมันถูกปูด้วยแบบ
ใช่ทุ่มหนึ่งตอน
romantic comedy เนาะก็ความวุ่นวายของทั้งสามห้องนี้แหละว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าต่างคนก็ต่างขั้วหมดเลยในสามห้องนี้แล้วจริงๆบางตัวละครก็จะมีความสัมพันธ์กันด้วยหมายถึงว่าผมอาจจะเป็นเพื่อนกับตัวละครคนนี้อะไรเงี้ยก็จะคือมันวุ่นวายกันในหอพักนี่แหละตามเรื่องเลย
ไปขโมยส้มบ้านเขาเหรอ
หอในหัวใจวุ่น สุดๆแต่ไม่ได้ความสัมพันธ์ไม่ได้ถูกหมายถึงเป็นเพื่อนกันเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องอะไรอย่างงี้
เป็นเพื่อน ไม่ได้คบกันอะไรอย่างนี้
ไม่ได้คบกันอะไรอย่างงี้ใช่ครับ ใครไม่ฟังก่อนเลย
ก็เรื่องนี้รับบทเป็นนักเรียนสถาปัตย์ครับ
เหนื่อยจัง
ก็ต้อง ทำความ หาข้อมูลแล้วกันว่านักเรียนสถาปัตย์เขาใช้ชีวิตกันยังไง
ถามผมได้ครับ เขายังไม่ถาม เราให้เขาถามก่อน
อันนี้ไงพี่เซฟถาม
ก็เดี๋ยวนอกรอบ
อ๋อก็จะ
เรื่องนี้ยิ่งคุยกันยาว
เออก็จะเป็นเด็กสถาปัตย์แต่อาจจะแบบ ดื้อหน่อยตัว character ก็จะเป็นดื้อหน่อยอันนี้ก็จะเป็นความเรียบร้อยครับผมก็จะเป็นขั้วตรงข้ามของเขาครับก็แล้วเราก็จะมาอยู่ด้วยกันซึ่งจะเกิดอะไรตรงนั้นก็ต้องรอดูครับ
สถาปัตย์ทั้งคู่
แต่คู่นี้คือความต่างคืออีกคนหนึ่งจะใช้ชีวิตกลางวันอีกคนหนึ่งจะใช้ชีวิตคืนเวลาทำงานก็ต่างกันคนหนึ่งชอบทำงานตอนกลางวันอีกคนหนึ่งชอบทำงานตอนคืนมันก็เลยแบบ ใช
แน่นอ่นนะ เคยเจอกันไหมบ้างไหมครับ
ก็อาจจะมีหลายคนผมว่านะเกิดอยู่ใน roommate ด้วยกันแล้วมันไม่ถูกกัน
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าการทำงานหมายถึงว่าชอบทำงานในห้องอะไรสมมติว่าคนหนึงมาล่างเขียนตอนกลางคืนเสียงดังเนี่ย
แสงมันแยงตา
อะไรประมาณนั้น
สถาปัตย์เงี้ย
เออ
เขียน เสียงว่าไง
ครับของผมก็เป็นเด็ก สถาปัตย์รัฐศาสตร์
ออกเมื่อกี้อยู่
หนุ่มดูเซอร์แต่จริงๆเป็นคนเนี้ยบแล้วก็แบบเคร่งครัดกฎมากแต่เขาเป็นแบบ
แบบ กลับแล้ว ยังไม่ถึง
character ที่แบบอะไรครับใกล้ตัวมากรัฐศาสตร์แล้วก็เป็นคนแบบเซอร์แต่ดูสะอาดด้วยแล้วก็เนี้ยบด้วย
กล้าพูดแล้วว่าสะอาด
แล้วอ้าว ผมอาบน้ำทุกวันน่ะ
อาบน้ำทุกพี่มาร์คอาบน้ำทุกวันไม่ได้แปลว่าสะอาด
โอ้ยเสียงดัง อะไร
ทำไมถึงเรียก คน
เขาบอกว่านี่มีศัพท์ใหม่
โอ้ ดื้อสบู่ทำไม
เออใช่แพ้
ไม่แพ้สบู่
แพ้
ใช้ไม่ได้มันขัด
อุ้ยเดี๋ยวพูด
แพ้น้ำด้วยเหรอ
อาบ อย่าพูดอาบน้ำแล้ว
พูดมันคันเหรอ
ขนลุกเลยพูดอาบน้ำ
เอา
บ้านในคนคิดว่าผมเป็นคนสกปรกอาบทุกวัน
โอเคโอเคเป็นคนสะอาด
เออ
แต่ไม่ได้มากขนาดนั้น ดูดีแต่ว่า
เหมือนกับจะดีแต่จริงก็แย่อยู่ดี
ในเรื่องเป็นคนเนี้ยบ
เป็นคนเนี้ย
เกือบรอด
เป็นคน
ข้างในจิตใจ
เหมือ นผ้าที่พับเอาไว้
เออ
ตัวจริงอ่ะ
ผ้ายับที่พับไว้ผ้าเช็ดเท้า
ที่ขยำไว้
เห็นไหม
ล้อเล่น
ก็ character ก็ต่างก็นี่เขาจะเป็นแบบดื้อเลยเหมือนจะดูเนิร์ดให้ครอบครัวเขาจะคิดว่าเขาเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเนิร์ดแต่จริงๆเขาแบบ
คือเขาใส่แว่นให้แม่เขาตายใจ ว่าเอ้ย เกียรตินิยมแน่นอนลูกคนนี้ มันก็เกี่ยวมาจากชีวิตจริงอีกอยู่ดีอะเนี่ย
ให้เขาถามก่อนเวลาจะพูดโม้อะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่
น้องอยากบอกน้องอยาก
มันหมดแล้วก็ไปไม่หยุด
ไม่โอเคแต่ว่าโอรู้สึกว่ามันก็เขียนมาจากตัวโอมเนี่ยเพราะว่าโอมเป็นคนที่มีความซนมีความดื้ออยู่ในตัว
บอก
เออ
นะด้วยความลูกคนเล็กของเรา
อะไรนะ สีไม่ได้เออ
ตีกันทั้งวันอยู่ด้วยกัน เออ ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวมันจะกระทบจิตใจ
ก็ เออเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยแล้ว อ่ะคุณคนนี้บ้างความต่างเป็นไงของคุณสองคน
เอาจริงๆอ่ะคือผมอ่ะโดนเขาแบบผมชอบผู้หญิงคนนึง แต่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันไม่ชอบเขา
อืม
เราก็เลยต้องแบบหมั่นไส้เขา เพราะว่าในเรื่องผมเล่นเป็นพระเอกละครเวที
เออ
ส่วนคนเนี้ยเล่น
ทำปกรอแม่งเลย
ก็จะมา cast เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นนายเอกก็จะไปเล่นกับผู้หญิงคนนั้น
เป็นนายเอก ใช
แต่ดันมาเจอเล่นกับผม
่
มันเข้าใจผิดนะมันเข้าใจผิดนึกว่าจะได้คู่กับผู้หญิงคนนั้น ใช่
กลับกลายเป็นคู่กันเอง แล้วก็ได้เป็น roommate กันอีกใช่ไหม
แต่ว่าเป็น roommate ด้วย
ครับ เอาคุณแบบกินข้าวด้วย
ตอนไหน
ไปแอบตอนไหนเนี่ย ชาวเน็ตเขารู้นะ อ๋อนิดหน่อยก็จุบจิบกินนิดหน่อย
อ๋อ
ต้มปลาผักกาดดองเลย
ปากกาดองไปเลย
คือโอจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอเป็นพี่สุริรักของ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้เขาตอบ
พี่สุริรักของจาว่า
เอออ่ะ
ไม่ต้องเลยโทรหาผมตลอดอย่างเงี้ย
อืม
พี่คนโปรดของจาว่าไม่ใช่ผมนะเป็นพี่เซิร์ฟ
จริงไหมเนี่ย
ใช่เป็นพี่เซิร์ฟไม่ใช่พี่ผม
เอาขอยืมหน่อยได้ไหม
เอาไปเลย
ห่วงหน่อยดิน้อง
อ๋อเอ้ยแล้วอะไรมีอะไรก็บอกน้อง
เออ
ก็แข่งปะคู่นี้ดูจะแข่งกันดูคุยอ่ะ
คือแบบว่าในห้องมันจะมีตำนานอาถรรพ์มีผี
อือฮึ
ซึ่งคนเนี้ยเขากลัวผี
ครับ
ไม่กลัว แกล้งหลอกเขา
อันไหนอ่ะ
ก็ชอบกวนประสาท เขาก็โมโหอะไรอย่างนี้
ได้ได้
กวนๆใส่กัน
ก็จะแบบ เอาชนะ
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ครับ
มันจะเสย
ในช่วงถ่าย pilot จบนะก็
แม่ถ่ายให้ได้ไหมได้
ในช่วงได้ดู pilot พร้อมกันแล้วก็
เอาเลยหนูไม่ถ่ายแล้วเอาเหรอ
ผมคิดว่าน่าจะช่วงต้น
สภาพจิตใจไม่พร้อมจะถ่ายใครทั้งนั้น
ครึ่งปีแรกแล้วกันก็น่าจะเริ่มถ่ายทำกัน ก็คิดว่าแฟนๆน่าจะได้รับชมไม่นานมากในการรอ
ขี้เกียจ รอเรียกแล้วก็ทีเดียวเลยก็ได้แต่ว่าฝากถ่ายไปเลย
ได้เจอแน่นอนครับครึ่งปีแรกคิดว่าครับ ครับผมฝาก ซีรีส์นะครับ Roommate Chaos ด้วยนะครับเรื่องนี้ก็เป็น romantic comedy ครับจากพวกเรานักแสดงทั้ง6คนนะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายให้ความสุขเล็กๆน้อยๆ conflict ก็ไม่ได้หนักอะไรมากก็เป็น conflict น่ารักน่ารักความวุ่นวายของตัวละครทั้ง6ตัวละครนี้ในครับเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมา ให้กำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยทุกตัวละครเลยว่าเอ๊ะมันจะจบลงยังไงหรือว่าทุกตัวละครจะรักกันไหมหรือรักกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้พลาดเลยครับผม ขอบคุณครับ เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
ถ่ายรูปก่อน
กล้องนี้นะกล้องนี้นะ